รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตา ช่วงนี้นะคะ ใกล้ปีใหม่กันแล้วนะคะ สาวๆขาหนุ่มๆขาสำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยอยากได้คู่นะคะอันดับแรกต้องดูแลตัวเองนะคะ ให้สวยให้ดูดีให้หุ่นดีก่อนนะคะ วันนี้นะคะครูพินเอาตัวนี้เลยมาฝากนะคะสำหรับคนที่เฮ้ยฉันอยากหุ่นดีอะไรอย่างนี้นะคะ ทันปีใหม่ทันคริสต์มาสนี้นะคะอ่านะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าวันนี้เอามาให้นะคะ นั่นก็คือตัว เอส เอ็ม สมส่วนเป็นนะคะเครื่องดื่มนะคะสำหรับกระชับสัดส่วนแล้วก็เพิ่มการเผาผลาญลดการทานจุกจิกทำให้เราอิ่มนานขึ้นนะคะ กับตัวนี้เขามี สาม รสชาติ ชานม กาแฟแล้วก็โกโก้หนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สิบ ซองราคากล่องละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทุกคนตัวนี้นะคะกินหลังอาหารได้เลยวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะคะ ถ้าต้องการแบบลดน้ำหนักเร็วแบบเร่งด่วนนะคะ แนะนำกินหลังอาหารเช้าหนึ่งหลังอาหารกลางวันหนึ่งหรือว่าจะกินเบิ้ลไปหลังอาหารกลางวันก็ได้แบบเป็นแบบเหมือนของว่างเหมือนขนมของหวานอย่างเงี้ยสองซองทีเดียวก็ได้ค่ะแล้วแต่เราสามารถผสมได้แล้วแต่ที่เราชอบนะคะสำหรับตัวนี้จะเน้นเรื่องการเผาผลาญจะลดอาการที่เราแบบเฮ้ยหิวอีกแล้วว่าแป๊บเดียวเพิ่งกินขนมไปหิวอีกแล้วกินจุกจิกอย่างเงี้ยตัวนี้กินแล้วจะทำให้อิ่มท้องนานนะคะ เพิ่มการเผาผลาญเนาะสามตัวนี้แล้วก็มีตัวหนึ่งนะคะที่ครูพินบอกเลยว่าโอ้โหเพิ่งกินหมดไปสี่ สี่กล่องนะคะกับตัวกล่องสีส้มนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะเป็นตัว เอส เอ็ม Lock นะคะตัว เอส เอ็ม Lock นะคะนี่เลย ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นตัวบล็อกนะคะ burn แป้งไขมันนะคะ บอกเลยดีมากสำหรับใครที่ชอบกินขนมของหวานของมันๆนะคะ ของมีน้ำตาลแบบหวานๆเยอะๆอะไรอย่างนี้ แนะนำกินตัวนี้ค่ะนะคะกินก่อนอาหารเช้า สิบ นาที แล้วก่อนอาหารกลางวัน สิบ นาที ตัว เอส เอ็ม Lock เนี่ยจะเข้าไปบล็อก burn แป้งไขมันนะคะ ดักจับไขมันใหม่นะคะ ไม่ให้มันมาเก็บสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็นะคะ burn หรือสลายไขมันเก่าไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายเราออกไปนะคะ อย่างครูพินอ่ะก็คือกินไปนะคะ ก็ลงไปหนึ่งโลนะคะ น้ำหนักครูพินคือมันค่อนข้างมาตรฐานอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นคนที่มีเซลลูไลท์และไขมันแบบโอ้โหส่วนเกินเยอะนะคะ ต้นแขนนะคะกระชับไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็เอวนะคะ กินไปประมาณสองกล่องเอวลงไปประมาณอ่าสามนิ้วได้นะคะ รอบเอวนะคะ แต่น้ำหนักลงแค่โลเดียวนะคะ นั่นหมายความว่าที่เอวลงเยอะ นั่นหมายความว่ามีไขมันสะสมรอบเอวเยอะค่ะทุกคนค่ะนะคะ กับตัว เอส เอ็ม Lock นะคะบอกเลยกินคู่กันดีมากนะคะ ตัวนี้เพิ่มการเผาผลาญตัวนี้ก็เน้นการเผาผลาญเหมือนกันแต่หลักๆ คือบล็อก burn ไขมันล้วนๆเลยนะคะ กินไปนะคะจะรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่มีอาการใจสั่นคอสั่นเอ้ยคอแห้งปากแห้งไม่มีนะคะ แต่มันจะมีความรู้สึกว่าฉันเข้าห้องน้ำบ่อยฉันขับถ่ายง่ายขึ้นลื่นปืดลื่นปืดนะคะ ตัวนี้กินไปก็คือเขาจะมีส่วนผสมที่เป็นพวกอ่ะสมุนไพรสารสกัดนู่นนี่นั่นนะคะที่มันช่วยให้เราขับถ่ายง่ายนะคะลองอ่านดูข้างหลังเยอะมากหนึ่งกล่องมีสิบแคปซูลนะคะหนึ่งกล่องกินได้อ่าห้าวันเนาะวันละสองเม็ดนะคะอืมห้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับใครที่อยากได้ของขวัญปีใหม่นะคะอ่ะเอาไปฝากแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ สอบถามครูพินมาได้เลย แต่ตัวนี้นะคะจะเน้นช่วยให้เราดูแลตัวเองให้สวยให้หุ่นดีนะคะต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันจ้า วันนี้ไปแล้ว